หวังว่าแกจะสำนึกในบุญคุณที่ฉันเคยชุบเลี้ยงแกมาตั้งแต่เล็กนะ <laughs> ตอนนี้เจ้าสวงลูกชายคนเดียวของฉันก็เพิ่งเรียนจบมา ฉันจะให้เข้าไปทำงานในบริษัทของแก
ได้ครับคุณป้า ผมจะช่วยสอนงานให้ซวงเองครับ
อืมก็ดีละ ฉันก็นึกว่าตั้งแต่เธอออกมาจากบ้านอะมาได้ดิบได้เดียวตอนเนี้ยแล้วจะลืมกัน เธอนะช่วยสอนงานเจ้าสวงอ่ะก็เหมือนได้ตอบแทนบุญคุณของฉันแล้ว
ครับป้า
พี่ฟู่ วันเนี้ยผมทำงานถึงห้าโมงนะ ผมไม่สะดวกไปคุยงานต่อกับพี่ ผมไม่เข้าใจเลยจริงๆว่าทำไมพี่อะ ต้องนัดลูกค้านอกเวลางานด้วย
เอ้า แล้วเรามีธุระอะไรล่ะ ถึงไปกับพี่ไม่ได้ ที่พี่อยากให้เราไปด้วยเนี่ย ก็เพื่อให้เราไปเรียนรู้งาน รู้ไหม เวลาหลังเลิกงานเนี่ย เป็นเวลาที่ดีที่สุด ที่เราจะได้ศึกษานิสัยของลูกค้า เวลาที่เราคุยธุรกิจเนี่ย จะได้ไม่เป็นรอง
มีธุระสิพี่ ผมมีนัดกับแฟนเอาไว้ ไว้วันหลังอ่ะผมค่อยไปเรียนรู้กับพี่นะ ยังไงอ่ะผมก็น้องชายพี่ ถึงจะฝึกไม่ฝึกผมก็ได้ทำงานบริษัทนี้อยู่แล้ว ผมไปก่อนละ
พี่ต้องไปดูแลลูกค้าต่างจังหวัดอาทิตย์หนึ่งอะ แต่พี่มีลูกค้าคนสำคัญคนหนึ่ง ที่ต้องให้ซวงอะ เข้าไปคุยงานแทน
ได้สิพี่ พี่จะให้ผมอ่ะดูแลแทนพี่ใช่ไหม
ใช่ พี่จะให้เองอะ ดูแลโปรเจกต์นี้ เองมั่นใจไหม
ไม่มีอะไรยากนะพี่ ผมอ่ะก็ฝึกงานกับพี่อ่ะมาสามสี่เดือนแล้ว ผมยังคิดอยู่เลย ว่าทำไมพี่อ่ะไม่ส่งโปรเจกต์ให้ผมทำสักที หรือว่าพี่อะไม่ไว้ใจผม
ไม่ใช่อย่างนั้น พี่แค่อยากให้มั่นใจว่า พี่ได้สอนทุกอย่างให้ซองหมดแล้ว ต่อจากนี้ไปอ่ะ ก็ขึ้นอยู่ความสามารถของซองแล้วนะ ว่าจะเอาสิ่งที่พี่สอนอ่ะ ไปใช้ได้มากน้อยแค่ไหน พี่หวังว่าเองอ่ะ จะไม่ทำให้พี่ผิดหวังนะ
นี่คุณมาใส่สิบห้านาทีนะคะ
สวัสดีครับคุณจีน่าโทษทีนะครับเดินรถติดอะครับ
นี่คุณดื่มมาเหรอ เข้าใจนะว่าเฮียฟู่อะติดธุระเลยมาคุยด้วยตัวเองไม่ได้ แต่ก็น่าจะให้เกียรติฉัน ด้วยการที่ส่งคนที่มืออาชีพมากกว่านี้มาคุยกับฉันนะ
อ้าว ผมไม่มืออาชีพตรงไหน ผมเนี่ยน้องชายแท้ๆของเฮียฟู่เลยนะ ถ้าเทียบกันแล้วอ่ะ ผมกับเฮียฟู่อ่ะก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่นะครับ มาสิครับมาเริ่มคุยงานกัน
ผมต้องขอโทษคุณจีน่าจริงๆนะครับ ต่อไปอ่ะโปรเจกต์ของคุณจีน่าผมจะดูแลด้วยตัวเองเลยครับ ครับ ขอบคุณมากครับ
นี่ฟู่ ฉันอุตส่าห์ไว้ใจ ให้ลูกชายของฉันมาฝึกงานกับเธออะ ดูสิ เธอดูแลน้องเธอยังไง
ผมดูแลน้องไม่ดีตรงไหนครับ
ก็ดูเธอสิ แหม เปิดบริษัทใหญ่โต ตัวเองเป็นถึงประธานบริษัท มีรถหรูขับไม่รู้ตั้งกี่คัน แล้วลูกสวงลูกชายของฉันอะ มาทำงานอยู่กับเธอเป็นปีแล้วอะ ยังได้เป็นแค่พนักงานธรรมดา เธอจะให้ฉันคิดยังไง
ใช่ครับแม่ ผมเห็นพี่ฟั่ววันๆเข้ามาในออฟฟิศอ่ะเอาแต่เซ็นเอกสารนิดๆหน่อยๆแล้วไปกินข้าวกับลูกค้า ทีงานสบายๆแบบเนี้ยไม่เห็นส่งให้ผมทำบ้างเลยเอาแต่งานหนักๆอ่ะมาให้ผมทำ
คุณป้าครับ คนเราอ่ะ ทำอะไร ผลลัพธ์มันก็เป็นอย่างนั้นแหละครับ กว่าผมจะมาถึงทุกวันนี้ได้ ผมต้องล้มลุกคลุกคลาน ผ่านความยากลำบากมาเท่าไหร่คุณป้าเคยรู้ไหมครับ คนที่ประสบความสำเร็จบนโลกใบนี้อ่ะ ล้วนแล้วแต่ผ่านความยากลำบากกันมาทั้งนั้น มันไม่ได้ง่ายเหมือนแค่การพลิกฝ่ามือนะครับ
แกลืมอะไรไปหรือเปล่า ถ้าแกไม่มีฉันกับครอบครัวคอยช่วยเหลือในวันนั้น แกจะได้มายืนถึงจุดนี้ไหม
คุณป้ายังจำได้ไหมครับ ตอนที่ผมเริ่มต้นทำธุรกิจ ผมเคยไปขอร้องคุณลุงสามีคุณป้า ให้ช่วยค้ำประกันให้ แต่คุณลุงก็ปฏิเสธ
ก็ตอนนั้นอ่ะใครจะไปรู้ว่าธุรกิจของเธอ มันจะได้ดี คุณลุงเธอเป็นถึงข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ ใครจะกล้าเอาตำแหน่งมาค้ำประกันให้เธอฮึ
ครับ ผมเข้าใจ เข้าใจมาจนถึงทุกวันนี้ ว่าตนน่ะ เป็นที่พึ่งของตน
อย่างนี้ใช่ไหม เธอถึงไม่ให้ความช่วยเหลือเจ้าซวงเต็มที่อ่ะ
ซวงคงรู้ดีแก่ใจ ว่าผมอ่ะ ไม่เคยหวงวิชา ผมอยากผลักดันให้แกเป็นคนเก่ง เป็นคนที่ประสบความสำเร็จ แต่ถ้าแกไม่รับ จะให้ผมช่วยยังไงครับ คนเราอ่ะ อย่าอิจฉาตอนที่เห็นเขาสำเร็จแล้ว แต่ต้องดูว่าเขาผ่านความลำบากอะไรมาบ้าง